สบายดีเด้อพี่น้องสบายดียามเช้าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคน น้องหลีดกำลังหาบวบมาแกงใส่ปลาพี่น้อง บ่ดาวกับแม่ย่าไปทำบุญมื้อนี้เอาเด้อโทรศัพท์ บ่ได้ไปนำมื้อนี้ แต่ว่าเราเพิ่นไปกับแม่ย่า บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึมๆเนาะพี่น้อง เป็นสีครึมๆกล้วยเฮาก็หลายเครืออยู่แล้ว ปูปลาก็ยุบๆโอ้ยบักหุ่งนี่ถ้าแม่มาให้นะตาย แต่อยู่บ่ดี แต่จักหน่อยแหละ
นี่นะเอาอยู่
ได้ ใช้ได้จักหน่วยเลยจ้ะ อืม เฮ้ยน่ะหน่วยใหญ่นะบ่เห็นติลิด
เห็นหักเอาอยู่บ่
เอาละ
เอาใหม่ตัวใหม่มาจะเป็นสันบ่เทิง
เอาโลดหมากนะ
ไปไว้
พอดีหน่วยใหญ่
เอามาตัวดิสดู
ต่อยเอาบกบัวพี่น้องเอ้ยแกงใส่ปลา เบิดแล้วบ่หลีดหาเบิ่งแหน่ ซอกเบิ่งมันสีเขียวแล้วบ่อยากเห็นมันปานใด พี่เครือมันน่ะลามมาฮอดพี่
นี่ก็มีแต่หน่อยหน่อยนั่นแหละ
อืม ขึ้นต้นชีดาขอยแล้วเครือบวบก็ได้ กำลังแตกยอดตัวนี้ก็ตัดไปแล้วก็ ยังพันแตก ไป เดี๋ยวไปเบิ่ง มางอแงอ่อน บ่ค่อยมีคนกิน บ่มันน้อยโพด ทำนี่นะพอดีค่ะ สำแขนมันหำ เบิดบ่ ขึ้นฮอดตูบน้อยตูบน้อยบ่มีใครมาอยู่เพราะเรา เครื่องบวบเต็มเลย โอ้ยแก่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย หน่วยปุ่มๆนี่แก่เบิดแล้วมันบ่ทัน โอ้ เฒ่าแล้วบัด แน่ลงไปทางทุ่งนา เขาก็เริ่มเปลี่ยนสีเหลืองแล้ว ให้เท่านี้นะมันรุดใหม่แล้วบ่อยากงาม งามปานใด ต้นมะม่วงกับปงใบอีกแล้ว ใบอ่อนมาอีกแล้ว สูงเลยต้นนี้มะม่วงแอปเปิ้ลตัวนี้ อืมเบิดแล้ว อันนี้ยินเสียงซาเล้ง มันเลยดีใจ อ่ะ สามสี่หน่วย เบิดบ่ มันสิลายอยู่ห้องบ่เห็นมันมันใหญ่ต้นใหญ่ บวบนะ
มักเงี้ยว
อืม เบิดบ่ เบิดแล้วก็พอแล้วล่ะ ก็ได้ใส่อยู่
อ่ะคือใส่ยังไงนี้
ใส่แกงปลา ปะ <coughs> เกลือและไก่เนี่ย
หาแล้วก็จะใส่
เสือสาวหัว นั่งหมากหน่อยมันลายอยู่ หน่อยโพด ไก่กับค้างแล้วไก่ก็ได้ เนื้อไก่อยู่จักโตน <coughs> มันบ่ตายห่านี่หลายเด้ไก่ฮะ มันตายห่า ใช่เอาโลด ค่อยปล่อยมันนั่น ทางหลังบ้าน สร้างคนลงสีให้เรียบร้อยทางนี้ เนื้อแต่สีเอวมัน สีตัวนี้ยังทันทา เดี๋ยวรอแต่งมันก่อน อืม ว่านี่น้องเรื่องกำลังซากวด เศษปูนเศษยัง แข็งก็แล้ว ปูนแห้งแล้ว อันนี้บนดังไฟ ก็เปิดประตูออก นี่ แล้วเราดังฟืนดังไฟ อันนี้บอนล้างจาน คึมๆมื้อนี้
สบายดีป่าดู
พาโถ ตัวใหญ่แล้วปลานิลก็ได้ ปลาน้องเฮา มื้อนี้บ่ได้ไปหาเห็ดมื้อนี้ เช้าๆมาก็ตักน้ำหมอกตัก อันนี้แหละโอ้ยเป็นไอโลดเฮานะ ต้องเป็นหวัดน้ำพร้อม เก็บผักถั่วไปตำให้สร้างกินก่อน ถั่วปลูกเองอันนี้ บ่ได้ปลูกใช่ไหมเกิดเอง ก็มีแต่หมากปลายมัน แถวหน้าเที่ยงลงไปนี่ บ่หอดใจปลายเลยพี่น้องหอดแต่ต้นติ้วนิดหน่อยนะแนมเห็น สุด งามอยู่ฮะวะปีนี้ แต่ว่าขางให้แจ้นี่บ่งาม ปีใดก็บ่งาม โอ้แล้วมาหาเสริญกินไก่พอ ฝนสิตกแท้เนาะน้องเนยกับน้องนัชชาสิได้ไปเรียนบ่เนาะ ถ้าฝนตกก็บ่ได้ไป ถ้าฝนบ่ตกก็ได้ไปอยู่เพราะว่า ถนนหนทางมันเปื้อนอีกอย่างหนึ่งมันก็ไกลกันใหญ่โรงเรียน ไกลกว่าเก่าอีกบ้านสีสว่างเนาะแต่กี้ก็อยู่น้ำมง กี้ก็อยู่โนนสูง เป็นหยังเพิ่นคือให้ย้ายนักเรียนบ่หลายก็เลยย้ายไป <coughs> บ่นักเรียนหลายๆ เครือบัวปีใดปีนั้นพี่น้องเอ้ยหอบเที่ยง โอ้ย ทางนี้ก็มีเด้อ กำลังขึ้นกอไผ่อีกแล้ว น้องเนยกลับขึ้นมาแล้วแต่เพียงเพิ่น เมื่อคืนนี้ไปนอนน้ำแม่ ถ้าแล้วยังเบิดไปเก็บอุปกรณ์เพิ่นเมื่อเบิด ก็สิโล่งกว่านี้ดอกพื้นที่นี่ค่ะ ตอนนี้เพิ่นยังบ่ได้เก็บ เมื่อ พายเบิ่งดูค่ะ พอดีบ่ อืมพอดีอยู่ มืดมืดมืดนี่ก็ได้พอ เอาเบิ่ง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม